เอาละ
บ๊ายบาย
คูปองคนละ 1ใบ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งดู
เปิดออกมาดูนะคะ
อ่ะ
3 1 และ 2 ตรงกลางเลยนะคุณพี่
โอ้
โอ้พี่ง่ายสุดแล้ว
โห ง่ายสุดจริงๆ บ๊ายบายน้องเบฟ
เอาล่ะขยับไปข้างหลัง1ก้าวเดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะว่าเกมนี้เล่นกันยังไงชื่อเกมว่า
อ่า
Happy Shock Action
อ่า
Action พริ้วสวยงาม happy สุดๆรับไปเลยเอาล่ะแม่ท่านแรกค่ะตามๆเลย
ได้ไปเลย นะพอพี่นับ1 2 3 action โอ้โหพริ้วอะพริ้วเอ๊ะสองคนนี้เหมือนเคยได้รางวัลไปแล้วนะรอบเดียวกับน้องเบฟนี่แหละ
ได้แล้ว มาเอาอีกมาเอาอีก ที่สองค่ะ action ที่สอง
พาพี่สาวมาด้วยทำตามเลยนะคะ1 2 3 action
เดี๋ยวค่ะแก้ข่าวไม่ใช่พี่สาวคุณแม่
จริง
แต่หน้าใกล้เคียงกันคุณแม่โกรธเลยเนี่ยไปบอกว่าเรียกพี่สิ
จริง เดี๋ยวประทานโทษนะคะคุณแม่หน้าเด็กหรือลูกหน้าแก่
เอาดิเอาดิอ่ะ
อุ้ยขอโทษลูกขอโทษ
พูดจริงสิ
เอาเป็นคุณแม่หน้าเด็กแล้วกัน
เอาล่ะอย่างนี้นะคะ
อ่ะ1 2 3 action คุณแม่
คุณแม่
คุณแม่ของเขาดีจริงๆนะ
คุณแม่ยังสาวแม่ยังสาว
โอ้โหสะใจกันมากเลยนะคะจากเสียงหัวเราะ1 2 3 action โอ้โหเดี๋ยวคนหัวเราะนี่ค่ะจะให้ขึ้นมาเล่นนะ
สู้เขาสู้เขานะ
มา
รางวัลอีกรอบหนึ่งสู้เพื่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะ
สู้พ่อแม่นะวันนี้สองรอบนะคะสองรอบ1 2 3 action มาตามแม่คุณแม่คุณแม่ไป
คุณแม่ก็ ขยับไปเบาะหลังสุดเลยค่ะขยับไปเบาะหลังสุด
ไปบอกแล้วสุดเลยคุณแม่ตามลูกไปคุณแม่ตามลูกไป
พี่สาว
พี่สาวพี่สาวดู
พี่สาว สุดยอด
โอ
กลับมาคุณแม่ยังสาวคุณแม่ยังสาว
้ พี่สาวอ่ะ
อีกรอบหนึ่งขยับมาขยับมาอีก
โอ้
action ค่ะ action
แต่พอพี่สาวจะรู้สึกไส้เลื่อนนะคะ
สุดยอด อีกรอบหนึ่งสุดท้าย
อีกรอบหนึ่ง มา
action ค่ะ โอ้โห ทีนี้ลูกสาวที่แพ้ไปเลยนะเอาน้องสาวแพ้ไปเลย
น้องสาวน้องสาว
เอาทีนี้ action ค้างไว้ขออีกรอบแบบเต็มเต็ม max เลย
เนาะ
นะคะตอนนี้เนี่ย พี่ชายก็กำลังถ่ายวิดีโออยู่ เอาล่ะเป็นพี่เป็นน้องกันได้หมดเลย1 2 3 action
Action
ค้างไว้อีกสุดยอดเลยคุณแม่ สุดยอดจริง
ให้คุณแม่เลย เราให้คุณแม่เลยดีกว่า
อ้าว เป่ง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 คุณแม่ชนะเล
เย
ย
้
เอาสิเอาสิ
น่ารักมากเลยคุณแม่ชอบอย่างเงี้ยคุณแม่อย่างเงี้ย
นะชอบมากเลย แกก็ไปพูดว่าเขาเป็น